สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคนที่คิดก่อกวนสร้างความปั่นป่วนในชีวิตของคุณ เขาเป็นอะไร เขาต้องการอะไร และชีวิตของเขาต้องเจอกับอะไร ส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พลังงานของคนคนนี้และคุณนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นอคอเรียสราศีกุมธาตุลม เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน วัฒนน้ำมีนกรกฎพิจิก ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เนปจูนธาตุดิน พฤษภมังกร ยูเรนัสชาวธาตุลม มิถุนกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 11 16 2 10 21 24 13 แล้วก็20 13 แล้วก็ 20 นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะคะ พลังงานที่โดดเด่นไม่มีไม่เป็นไร มาดูเรื่องราวกันว่า พลังงานของคนคนนี้นะคะทำไมเขาถึงคิดอยากจะก่อกวนสร้างความปั่นป่วนให้กับคุณนะคะ เขาต้องการอะไร พลังงานของเขาเกิดมาจากอะไร ทำไมเขาคิดอยากจะก่อกวนสร้างความปั่นป่วนให้กับคุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนแบบไหน เขาไปเจอกับอะไรมา The Empress นะคะ พลังงานของผู้หญิงนะคะ ซึ่งมีความทุกข์ใจ มีความไม่สบายใจ The Empress ตรงนี้เขาน่าที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเนาะ เมื่อครั้งในอดีตนะคะ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ ทุกอกทุกใจ เสียอกเสียใจนะคะ ปัญหาการงาน ปัญหาบุคคลรอบข้างเพื่อนสังคม ที่เหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไร ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ทุกๆคนขัดขวางขัดแย้งเขาไปหมดเลย ไม่ตามใจเขานะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาคือแบบเหมือนพยายามที่จะพูด พยายามที่จะเล่า พยายามที่จะบอกนะคะ ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยังขอคำปรึกษาคนที่เขาสนิทด้วยอ่ะ เพื่อนที่สนิทด้วย สังคมที่สนิทด้วยนะคะ คือเหมือนกับเห็นอกเห็นใจเขาอารมณ์เนี้ย ณ ตอนนี้เวลานี้ ไม่ว่าเขาจะพูดหรือว่าทำอะไร ไม่มีใครนับหน้าถือตาเขา ไม่มีใครเชื่อถือเขา ไม่มีใครสนใจเขานะ เพื่อนๆสังคมที่ทำงาน บุคคลรอบข้าง หรือแม้กระทั่งนะคะ คนในครอบครัว ลูกๆหลานๆนะคะ หรือว่าพ่อแม่เพื่อนสนิทของเขาเนี่ย รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพูด ผู้คนเหล่านี้ไม่สนใจเลย ไม่เชื่อเขา ไม่ใส่ใจเขา ชอบขัดแย้งเขา ชอบขัดขวางคำพูดของเขา ไม่ตามใจเขาเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าเขาคิดจะพูดจะทำอะไรนะคะ ฟังดูแบบไม่เข้าท่าขัดหูทุกคนไปหมดนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเหมือนกับหงุดหงิดงุนง่านเอาแต่ใจตัวเอง แล้วเขาก็มองว่า ไม่ว่าเขาคิดจะทำอะไรเนี่ย คือมันไม่ได้ดั่งใจเลยอะ หรือว่างานที่เขาทำธุรกิจการงานที่เขาทำไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนเดิมแหละ เพื่อนๆสังคมนะคะ ไม่ชื่นชม ไม่เชื่อเขา ไม่สนใจเขา เขาต้องทำงานคนเดียว เขาต้องเหนื่อย เขาต้องลำบากคนเดียวนะคะ เขาพูดจนปากเปียกปากแฉะนะคะ ก็ไม่มีใครเชื่อฟัง ไม่มีใครสนใจเขา เหนื่อยลำบากอยู่คนเดียวเหมือนตัวคนเดียวอะ เหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบนะ ตอนนี้เวลานี้ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับ เรียกว่าหาที่ลง หาที่ระบายนะคะ แล้วก็มาเจอคุณคือประมาณที่อาจจะพูดจากระแทกแดกดัน หรือว่าหงุดหงิดใส่คุณ โมโหคุณนะคะ เห็นชีวิตของคุณดีมีความสุข นี่คือสิ่งที่เขานะคะ สัมผัสแล้วก็เหมือนกับว่าต้องการที่จะระบายความรู้สึกนะคะ คนคนนี้ คิดก่อกวนสร้างความปั่นป่วนในชีวิตของคุณมาดูซิ สิ่งที่เขาคิดจะทำ สิ่งที่เขาคิดจะทำแล้วก็ก่อกวนนะ ปั่นป่วนในชีวิตของคุณ 5 ดาบต้องการเอาชนะทุกๆคนนะคะ ต้องการแสดงให้ทุกๆคนเห็นว่าคำพูดหรือว่าการกระทำของเขาเนี่ย มันจริงจังมันเด็ดขาดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะบังคับทุกๆคนนะคะ ให้อยู่ใต้อารมณ์อยู่ใต้ความรู้สึกเขาได้ประมาณเนี้ย ไม่ว่าเขาจะพูดหรือว่าทำอะไร ทุกคนต้องยอมศิโรราบกับเขานะคะ แต่ภายในใจของเขาเนี่ยคือไม่ว่าเขาจะพูดหรือว่าทำอะไรนะคะ กับคนอื่นนะคะ ก็เหมือนกับว่าชีวิตของเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ อาชีพการงานของเขาความสำเร็จของเขานะคะ ก็ไม่ได้รับคำชื่นชมนะคะ แม้กระทั่งนะสิ่งที่เขาทำ รู้สึกว่าผลพลอยได้ หรือว่าอาชีพการงานที่เขาหยิบจับเนี่ย มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะ ไม่มีผู้คนชื่นชมสรรเสริญยกย่องนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้น่าที่จะมีความทุกข์อกทุกข์ใจในธุรกิจการงานที่เขาอาจจะทำคล้ายๆกันกับคุณก็ได้ แล้วเขากลับไม่ได้รับคำชื่นชมนะคะ ไม่ได้รับคำสรรเสริญยกย่องยินดีนะคะ อาชีพการงานเนี่ยคือแบบ มันไม่สร้างชื่อเสียง มันไม่สร้างรายได้ให้กับเขานะเขาหมกมุ่นอยู่แต่สิ่งนี้คือมันเครียดอ่ะมันกดดันนะคะยิ่งกดดันตัวเองยิ่งเครียด ก็ยิ่งเหมือนกับว่าไม่ประสบความสำเร็จนะเหมือนเขาเครียดหรือว่าเขาเหมือนกับอารมณ์เก็บกดนะคะไบโพล่าหรือว่าเป็นคนเหมือนกับเวลาต้องการอะไรแล้วไม่ได้อะนะคะแล้วมันจะหงุดหงิดนะคะคือไม่รู้จักปล่อยวาง นะคะแล้วก็สิ่งที่เขาทำมันเป็นยังไง ธุรกิจการงานสิ่งที่เขา เรียกว่าเขาทำเนี่ยมันทุ่มเท นะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเลยทุ่มเทกายใจทุ่มเทเงินนะคะทุ่มเทความรู้สึกเขาคาดหวังความสำเร็จ เขาคาดหวังชื่อเสียงเขาคาดหวังให้ผู้คนนะที่รู้จักเนี่ย มาชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เขาทำเขาคาดหวังรายได้เขาหวังว่าอาชีพการงานที่เขาทำเนี่ยมันจะทำให้เขาร่ำรวยประสบความสำเร็จ แต่มันกลับไม่ประสบความสำเร็จมันกลับไม่ร่ำรวย นะคะคือมันไม่มีชื่อเสียงอะในสิ่งที่เขาทำ และนะคะเขาเปรียบเทียบอะไรกันกับคุณนะทำไมเขาถึงหงุดหงิด เขาเปรียบเทียบว่า ทำไมสิ่งที่คุณทำเพื่อนๆ หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งๆที่คุณก็อายุน้อยกว่าเขา ทั้งๆที่คุณก็เหมือนกับว่าคือไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะเขาดูแล้วเหมือนกับว่า คุณน่ะมีความสุขมากนะคะมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับนะคะอาจจะเป็นเงินทองหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว นะชีวิตของคุณมีความสุขจังเลยอ่ะคุณไม่ได้สนใจว่า คุณจะเหมือนกับว่ามีเงินมีทองมากน้อยแค่ไหนแต่คุณอยู่กับครอบครัวนะคุณเหมือนกับว่ามีการอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วหรือว่าไม่ได้ทำงานอยู่ใกล้ๆเขาแต่รู้สึกว่าถ้าหากเขามีการมาส่องมาดูชีวิตของคุณเนี่ย เขามองเห็นความสุขของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตของคุณแบบดูดีจังเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณได้รับความสำเร็จคุณมีความสุขตลอดเวลานะคะ และเขาจะทำอะไรกับคุณ เขา อยากจะทำอาชีพที่มันสร้างรายได้แล้วก็ชื่อเสียง สร้างความสำเร็จเขาอยากจะใช้ความรู้ความสามารถที่เขามี นะคะแล้วก็สรรสร้างสิ่งที่เขาอยากได้คือเป็นในเรื่องของรายได้อะนะแต่รู้สึกว่าอาชีพหรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกับเรียกว่ามันไม่โดดเด่น มันไม่ได้รับการยกย่องมันไม่ได้รับชื่อเสียงและความสำเร็จทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าอาชีพนี้มันไม่เหมาะกับเขาหรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขาต้องทำอะไรอ่ะเขาต้องทำอาชีพอะไรเขาถึงจะมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ดูเหมือนพลังงานของคนคนนี้เหมือนจะเป็นหมอดูหรือว่าเหมือนจะเป็น คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์คล้ายๆกันกับคุณ แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการชื่นชมนะคะ หรือว่าอาจจะเหมือนกับ ผู้คนไม่ยกย่องสรรเสริญในความรู้ความสามารถของเขา และชีวิตเขาไม่มีความสุขไม่โดดเด่นนะคะ และเขาคิดอยากจะทำอะไรกับคุณ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาลงทุนลงแรงไปเนี่ย มันอาจจะมาจากนะการที่ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้มีความรู้ความสามารถเพียงพอ ยังไม่ทุ่มเทมากพอ ยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหมือนกับว่า เรียกว่ามีความรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้มากพอ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขา ต้องนะคะ ไปถาม หรือว่าศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพการงานเหล่านี้นะคะ ไปถามผู้รู้ ไปถามคนที่เก่งมาก่อน หรือว่าไปถามคนที่ทำมาก่อน แล้วก็มาพัฒนาตัวเอง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาผิดพลาดตรงไหน เขาทำอะไรผิด ทำไมถึงไม่มีชื่อเสียง หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ และเขาคิดว่าตัวเขานะคะ จะประสบความสำเร็จไหมในสิ่งที่เขาทำ เขาคิดว่า ตัวเขาจะต้องไปทำบุญนะคะ หรือว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ เพื่อที่จะทำให้การงานของเขาสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนจะเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมแล้ว เริ่มที่จะเหมือนกับว่าคิดว่า เอ้ย เป็นเพราะวิบากกรรม เป็นเพราะกรรมอะไรต่างๆหรือเปล่า ทำให้ชีวิตของเขาไม่มีความสุขเลย ทำให้การงานของเขาไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ แล้วเขาก็เปรียบเทียบว่า เฮ้ย เขาก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะ แล้วเขาก็เพียรพยายามขยัน คือแบบ คนไหนเขาไปปรึกษาหรือว่าไปขอความรู้เนี่ย คนไหนบอกยังไงเขาก็ทำหมดเลยนะคะ และเขาก็เชื่อมั่นว่าตัวเขาเนี่ยมีความรู้มีความสามารถมากพอที่จะทำอาชีพนี้ แต่มันกลับไม่ประสบความสำเร็จนะคะ และ ต่อจากนี้เป็นต้นไป เขาคิดจะก่อกวนคุณอีกหรือเปล่า สร้างความปั่นป่วนให้กับคุณอีกหรือเปล่านะคะ ก็มีการวางแผนคิดอยากจะก่อกวนคุณ ให้คุณนะคะ พังทลายดูสินะ อยากจะก่อกวนให้การงานของคุณอะนะล้มเหลว หรือว่าพังทลายลงไป หรือว่าทำให้คุณเหมือนกับว่าไม่มีกำลังใจในการทำงาน หรือว่าทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับว่าThe Strength เนี่ยทำให้คุณเหมือนกับไปทำอะไรก็ได้ นะ ไม่ต้องมาจะแข่งขันกับเขา ไม่ต้องทำอาชีพเดียวกันกับเขา เขาจะได้ประสบความสำเร็จ เขาจะได้ไม่มีคู่แข่งนะคะ คุณจะได้แบบลำบากอ่ะ ประมาณนี้นะคะ มันเป็นความคิดที่แบบว่าต้องการที่จะทำให้คุณเหมือนกับ ล้มเลิกความตั้งใจที่จะทำอาชีพหรือว่านะมีรายได้เข้ามานะคะ ประมาณอยากจะให้คุณหยุดทำงานหรือว่าอยากจะให้คุณหมดกำลังใจในการทำมาหากิน นะคะ แล้ว เมื่อคุณเจอนะคะ คนที่คิดก่อกวนคุณเนี่ย ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร The Empress ค่ะ สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ไม่ว่าเขาจะคิดก่อกวนยียวนคุณ กวนประสาทคุณมากแค่ไหนนะคะ คุณก็ไม่สะทกสะท้านสะเทือนบกนะ คุณก็มุ่งไปที่เป้าหมายในอนาคตข้างหน้า แม้คุณจะรู้สึกเสียใจ แม้คุณจะรู้สึกว่าคุณมีคนที่เข้ามาปั่นป่วนชีวิตของคุณ แต่เชื่อว่าคุณไม่สนใจอ่ะ คุณจะเดินหันหลังให้คนคนนี้เลย แล้วคุณก็ปล่อยให้คนคนนี้นะเขาวุ่นวายนะกับชีวิตของเขานะ ประสาท รับประทานนะคะ ชีวิตของเขาไปเอง แล้วก็คุณก็ไปโฟกัส นะคะ การงานของคุณเองนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นคงนะ คุณจะไม่สนใจ คุณจะเมินเฉย ต่อพลังงานเหล่านี้นะ ซึ่ง คนเหล่านี้หรือว่าคนที่ก่อกวนคุณเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเขาจะเจ็บปวด เขาจะทุกข์ทรมานเสียใจ เขาจะเหนื่อย แล้วเขาจะท้อไปเอง เขาจะเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะ ใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ ท้ายที่สุดแล้ว คนคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าต้องการกำลังใจอะนะคะ ก็ต้องเหมือนกับว่าไปทำอาชีพการงานที่มันเหมาะสมกับตัวเขาเองนะคะ อะไรที่มันไม่เหมาะสมกับตัวเขานะคะ มันก็ไม่โดดเด่น หรือว่าความรู้ความสามารถไม่ถึงนั่นเอง ฉะนั้นก็ต้องปล่อยเขาไป ตัวคุณก็อย่าไปสนใจ ตัวคุณอย่าเก็บคำพูดหรือว่าคำที่เขามาก่อกวนคุณอะใส่ใจ ปล่อยให้เขานะคะ พังทลายไปกับวิบากกรรมในสิ่งที่เขาทำ ความทุกข์ทรมานจะปักหลังเขา หรือว่าความเจ็บปวดนะ ความเครียด นะคะ ชีวิตเขาไม่มีความสุขเนี่ย มันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาตัวเขาเอง ส่วนตัวของคุณนะ ต้องมีจิตใจที่มั่นคง แน่วแน่เด็ดขาดนะคะ แล้วก็มุ่งนะ พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว อย่าไปสนใจพลังงานแบบนี้นะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ